กีฬาของคนพิการนะครับเล่นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายครับแล้วมันยากขนาดไหนคลิปนี้มีคำตอบครับในมหกรรมกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งนี้นะครับมีหลากหลายชนิดกีฬาของคนพิการที่เราเห็นแล้วก็สงสัยว่าจริงๆแล้วมันเล่นยากหรือมันเล่นง่ายแล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างอย่างแรกนะครับก็คือฟุตบอลคนตาบอดครับคุณผู้ชมลองจินตนาการนะครับหลับตาดูครับแบบนี้ครับและได้ยินแค่เสียงของกระดิ่งนะครับ นี่เลยครับเราจะได้ยินเสียงแค่กระดิ่งเท่านั้นนะครับไม่มีทางรู้เลยว่าลูกฟุตบอลอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นความพิเศษของกีฬาชนิดนี้คือคนที่เล่นนะครับที่เป็นคนตาบอดเนี่ยจะต้องหูดีมากๆนะครับประสาทการจินตนาการต้องบอกว่าล้ำเลิศนะครับถึงจะเล่นกีฬาชนิดนี้ได้ครับหรือจะเป็นกีฬาที่ทำเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำให้กับวงการคนพิการไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวีลแชร์เรซซิ่งคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะครับการเอามือไถๆอยู่ในวงล้อวีลแชร์ไปแบบเร็วๆเนี่ยมันยากขนาดไหนนะครับดูจากกล้ามแขนของนักกีฬาเหล่านี้นะครับว่าเขาฝึกซ้อมกันอย่างหนักนะครับพิการทางด้านล่างนะครับแต่ว่ามีแขนเป็นกล้ามเป็นมัดๆฝึกซ้อมกันอย่างหนักหน่วงเห็นไหมครับว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับสุดท้ายครับกับกีฬาที่ทุกคนมองว่าง่ายที่สุดแล้วถ้าจะเล่นนะครับกับกีฬาบ็อกเซียนะครับลูกกลมๆเล็กๆแบบนี้โยนคล้ายๆเปตองนะครับยากง่ายขนาดไหนพี่วิษณุ หวดประดิษฐ์นักกีฬาบ็อกเซียมีคำตอบครับ
ก็ไม่ง่ายนะครับก็คือมันก็ไม่เหมือนแต่ว่ามันจะเล่นคล้ายเปตองแต่เปตองมันมันจะเล่นง่ายกว่าครับก็คือว่าของเขาลูกไอ้ลูกแข็งมันจะการง่ายแต่อันนี้คือตายากกว่าก็คือว่าลูกมันจะออกนิ่มๆก็คือกัดน้ำหนักพื้นผิวสนามประมาณนี้ครับคือมันนึกตาหยุดมันมันก็หยุดประมาณนี้แล้วแล้วเกิดมันแล้วเกิดแล้วมันไหลมันมันก็ไหลเลยมันก็ยากครับ
เห็นไหมครับทุกคนว่ากีฬาในการแข่งขันเอเชียนพาราเกมนะครับกีฬาของคนพิการเนี่ยมันไม่ได้ยากแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเล่นกันนะครับต้องมีความพิเศษในตัวเฉพาะของกีฬาชนิดนั้นแล้วก็เป็นความพิเศษของตัวของนักกีฬาเองนะครับก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนักกีฬาไทยในการแข่งขันเอเชียนพาราเกมครั้งนี้นะครับรวมถึงเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาคนพิการคนอื่นๆนะครับให้ลุกขึ้นสู้นะครับแล้วก็ขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของนักกีฬาทุกคนครับ